คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับพันธมิตรหลักบริษัทวิโนนาเฟมินินจำกัด ผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของไทย ตอกย้ำการเป็นผู้บุกเบิกและค้นคว้าวิจัย จุลินทรีย์โพรไบโอติกสายพันธุ์ไทยอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าเปิดตัวโครงการวิจัยทดสอบประสิทธิภาพ พร้อมเปิดโอกาสให้สตรีกลุ่มเป้าหมายวัยหมดระดู ร่วมโครงการวิจัย ชี้สถิติปัญหาคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพของสตรีวัยหมดระดู ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อมุ่งแก้ปัญหาสุขภาพองค์รวมของสตรีวัยหมดระดูอย่างยั่งยืน โดยจัดงานแถลงความร่วมมือ พร้อมเปิดโครงการวิจัยทดสอบประสิทธิภาพของโพรไบโอติกสายพันธุ์ไทย ผสมฮอร์โมนจากพืชอย่างเป็นทางการ พร้อมจัดเสวนาความรู้ในหัวข้อ นวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้หญิงวัย 40 บวก โดยดร.นายแพทย์อมรินทร์นาควิเชียร รองคณบดีฝ่ายบริหาร และอาจารย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและคุณนพรัตน์สุขสรานฤดี ประธานกรรมการบริษัทวิโนนาเฟมินินจำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.มาลัยทวีโชติพัฒน์หัวหน้าศูนย์เพื่อความเป็นเลิศทางวิจัยด้าน
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะก็เป็นงานที่เราจะมาประกาศว่าเรากำลังจะทดสอบนวัตกรรมที่ช่วยให้ผู้หญิงในวัย 40 บวก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าในวัยหมดฤดูเนี่ยค่ะก็จะมีอาการหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นทุกคน ดังนั้น การที่ทำการทดสอบประสิทธิภาพนวัตกรรมที่เราคิดครั้งนี้ มันก็จะสร้างคุณูปการมหาศาลให้กับคนไทย แล้วก็มันเป็นอะไรที่เรากำลังใช้ชีวภาพในเมืองไทย เพื่อดูแลคนไทยแล้วก็ส่งออกด้วยค่ะ
ครับผมก็ในส่วนของทางมหาวิทยาลัยนะครับก็คือเราเป็นสถาบันการศึกษาแล้วก็เป็นหน่วยวิจัยด้วยนะครับก็โครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางบพข.แล้วก็จากทางบริษัทวิโนน่านะครับเพื่อมาทดสอบประสิทธิภาพนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาในห้องปฏิบัติการนะครับโดยทางศูนย์ความเป็นเลิศทางวิจัยโปรไบโอติกของท่านอาจารย์มาลัยนะครับของคณะแพทยศาสตร์เองเนี่ยเราก็นำมาคิดค้นแล้วก็มาทำเป็นสูตรขึ้นมาแล้วก็ลองมาทดสอบผลิตภัณฑ์ครับนั้นในตอนนี้เราได้รับทุนมาแล้วแล้วก็เราดำเนินการขออนุมัติการทำวิจัยเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือในขั้นตอนถัดไปก็คือในขั้นตอนที่จะมีการดำเนินการทดลองทางคลินิกนะครับซึ่งเมื่อได้ผลก็จะมีการวิเคราะห์ผลก็จะมีการเผยแพร่ผลการทดลองให้ได้ทราบกันนะครับแล้วก็เราก็จะไป ดูว่าจะขึ้นทะเบียนกับทางอย.
ถ้าเป็นอันนี้เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะทั้ง Lactobacillus paracasei แล้วก็ Bifidobacterium animalis นะคะสองสายพันธุ์นี้ก็วิโนน่าเองก็ขอถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมศวไปนะคะจากคณะแพทยศาสตร์เราเองนะมศวค่ะซึ่งสองสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติที่ดีที่อยู่กับเรามา สายพันธุ์นี้มีอายุ 15 ปีแล้วนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่เราพิสูจน์ในห้องทดลองในสัตว์ทดลอง แล้วก็ขึ้นในทดสอบในคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขามีคุณสมบัติที่ดีในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อนะคะ ลดการอักเสบ แล้วก็ยังปรับสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกายด้วย นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังช่วยทำให้การดูดซึมสารอาหาร หรือว่าการอักเสบในลำไส้นะคะ หรือว่าการป้องกันการเกิดลำไส้รั่วก็ป้องกันได้ดีด้วยค่ะ นอกจากนี้เองที่สำคัญก็คือว่า ในผู้หญิงเนี่ยค่ะอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามมาเนาะนอกจากเรื่องทางด้าน เรื่องของผู้หญิงเองแล้วเนี่ยก็เรื่องของไขมันก็ตามมานะน้ำตาลก็สูงสายพันธุ์ของสายพันธุ์นี้เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปลดน้ำตาลได้ด้วยลดไขมันได้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้อายุเป็นเกณฑ์ได้เลยเนาะอาจารย์วิว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนธรรมชาติของผู้หญิง ซึ่งทุกคนจะเจอมันเป็นธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงตั้งแต่มีเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีข้อบกพร่องทางฮอร์โมน หรือว่าเริ่มมีอาการอย่างที่อาจารย์โอมบอกว่าร้อนวูบวาบ มันก็จะเป็นกลุ่มอาการแรกเริ่มก่อนที่จะพัฒนาไปถึงเรื่องอื่นๆ เช่นเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ระบบทางเดินปัสสาวะ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงไปในระยะปลายที่มันเป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็เรื่องของสมอง แล้วก็เรื่องของซึมเศร้า ดังนั้นตัดที่อายุได้เลยค่ะ
สำหรับหลายๆคนที่เกิดอาการแบบนี้ก่อนอายุ 40 สามารถเริ่มที่จะทานได้เลยไหมคะ
ค่ะ แปลว่ามีข้อบกพร่องทางฮอร์โมนก่อนวัยอันควร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมรับประทานตัวนี้ได้เลย
คือจริงๆเนี่ยมันในทางต่างประเทศนะครับมันก็จะมีการศึกษามาบ้างถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยซึ่งก็ยังไม่ค่อยได้มีการ ทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการนี้คือเราก็คือต้องนำมาทดสอบประสิทธิภาพก่อนนะครับเพื่อที่จะมีข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะไป ขึ้นทะเบียนนะครับในส่วนของอย.นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญ เป็นเหมือนเป็น milestone สำคัญในการที่จะ develop ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งก็ดีใจที่ทางผู้ใหญ่หมายถึงว่าทางวพขเนี่ยได้สนับสนุนนะครับแล้วก็ทาง สถาบันวิทยาศาสตร์ปัญญาและวิจัยของทางมศวเองก็สนับสนุนในเรื่องของโครงการนี้ครับผมจริงๆต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับมันเป็นอาหารเสริมเนาะแล้วก็มันก็จะมีทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ในแง่ของส่วนที่เราทำเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของอาการของทางสตรีนะครับในเรื่องของสตรีวัยหมดระดูแต่ว่านอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของ การช่วยย่อยนะครับอย่างที่บอกลดเรื่องของอาการลำไส้รั่วอย่างที่ท่านอาจารย์มาลัยบอกหรือว่าลดการดูดซึมของไขมันแล้วก็น้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันสามารถทานได้ในทุกๆเพศทุกวัยนะครับ
คือผลิตภัณฑ์เรากำลังเป็นโครงการที่เรากำลังทดสอบ แต่ตอนนี้เรามีนวัตกรรมที่เราออกจำหน่ายแล้วที่เซิร์ฟผู้หญิงที่มีปัญหา ก็สามารถติดต่อมาที่ LINE นะคะ @winona วิโนนาหรือว่าโทรมาที่เบอร์ call center ของเราได้ค่ะ 108 9889 ค่ะ
ก็เราจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือจะมีบนหน้าเว็บไซต์ของทางคณะแพทย์นะครับแล้วก็จะมี
ใช่
Facebook ในขณะเดียวกันเนี่ย
ของ ใช่
ก็จะมีทางวิโนน่าที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ต้องบอกว่าจะมีการคัดกรองก่อนก็คือหลังจากที่มีการติดต่อเนี่ยก็จะมีการนัดเข้ามาเพื่อการชี้แจงนะครับเพราะสำคัญเลยก็คือต้องมีการชี้แจงข้อมูลนะครับแล้วก็มีการคัดกรองว่าสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัยได้จริงๆนะครับเมื่อร่วมการวิจัยแล้วก็จะมีการติดตามต่อเนื่องไปตลอด 12 สัปดาห์ครับก็ถ้าสำหรับท่านที่สนใจก็เดี๋ยวลองดูทางหน้าสื่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาครับผม
ค่ะหรือว่าทางหน้าสื่อของ ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิจัยด้านโปรไบโอติกก็มีเช่นเดียวกันค่ะเรามีข้อมูลตรงสามารถติดต่อกันได้ค่ะ